สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พากัน มาขุดมันอีกมื้อนึงครับมาพักกับมากับแม่มากับทีมงานครับ อาจอยเห็ดผงท่ามใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าเก่าเวลาเดิมเสื้อตัวเดิมทีมงานฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน
นั่นย่อยย่อยนี่ย่อย
มื้อนี้เราบ่มาบ่แม่นบ่
มา เขาเวทเดี๋ยวมันก็น่าตาม มันก็ตามมา
อ๋อ หมู่เพิ่นไปแล้วครับข้างหน้าครับผม เดี๋ยวบ่าวบอยเห็นหัวนึงครับมาเบิ่งนำกันครับ
ไปดูมันสิเบิ่งโอ้ยบอย
ฮะ
เดี๋ยวเครือมันแล้วเข้าจุกขุดละ
เห็นแล้วบ่แม่
นี่เด็เครือมันนี่เขาขุดแล้วนี่ละนี่
อู้ผีเขี้ยมันอยู่ผีเขี้ยบักใหญ่เลย
เออน้ำเหม็นกับบักใหญ่หนึ่งนี่มันขึ้นไปทางป่าเห็นบ่ที่มันเป็นหยานี่ เบิ่ง
อุ้ยแม่หัวนี่งามงามแม่ งามอยู่หัวนี่ มาพี่น้อง บักงามเลย นะครับ หัวแรกหัวแรกครับผม
โอ้งะยังไม่เจอบอกมันว่าจะสับ
<laughs> ยันซับก่อนบ่
เออ
โอ้พี่น้องอันนี้ลงโอ้แม่ลงบักหลายเลยสามติงแม่หมานแท้โอ้หมานนะหมานหมานพี่น้อง
ก่อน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 
<laughs>
ขุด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 
ผลพี่น้องเบิ่งเนี่ย สามติงพี่น้องเบิ่งหัวบ่ครับ
แสดงว่าแถวแถวนี่เขาบอกขุดปันได
กระเจ้ากระสิกาย
คือบ่แม่นเขาเจ้าสิขุดไปเข้าปันหนึ่งนะ
พี่น้องเบิ่งหัวที่สองว่าบอยครับ จะงามไหมเอ่ย โอ้ยหัวงามอยู่พี่น้องเอ่ย นะครับ
เขาอัน เขานางอันมันใช่อยู่มันเกิดของมัน
เจาะลงก็เห็นโดดขึ้นมาที่ผู้น้อง เดี๋ยวเห็นดอกเพิ่นล้นสองดอกเท่าไหร่ได้ครับผม
เฮ้ยหัวนี่เป็นปุ่มอยู่
ดอกเทิงหัวเพิ่นครับ
คือมันอยู่กับไผ่ก่อนมันอยู่ก่อนนี่บ่ บ่น่า
หัวงามๆพี่น้องหัวนี่
ทางนี้บ่เห็นเลย บ่มีหอทาง
โมมี่ผมไม่ต้องคน
บ่ เดี๋ยว ใจเย็นๆ
เดี๋ยวมันก็เจอ
เย็นเสือคุก
โอ้ยหัวนี้สวยๆเลยครับ
เขาคนพ่อปันหนึ่งทาง เขาคนน้ำเครือมันซื่อๆนี่ แค่เดียว
หัวแหลมๆบ่จักนี่
มันทุ่มนี่เขาปุ่ม
บ่ เด้แม่ได้แล้วหัวที่สองครับพี่น้อง
สุดยอด
อุ้ยงามๆเลยพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่พี่น้องหัวที่สามครับนี่ติ่งที่สามครับ อีกติ่งหนึ่งนี่ติ่งหนึ่งครับผม
หัวที่สามหัวที่สี่หัวที่ห้า
ก็จะตามมา
อุ้ยมันบอกออกมาทีเลยคานมัน
โอ้ยผีอยู่ผีโอ้ยเกือบสับ
สับอันนี้ โอ้ยหูอันนั้นมันหูหัวอันแต่เดิมมัน ที่จะหูหัวบักใหญ่
หัวนี่ก็ใหญ่
เอา มัน
โอ้หัวนี่ บาดเป็นแผลนิดนึง เสียมจอกมันบ่เห็นพี่น้อง
มันจะตกวัดดีที่
คนนะครับ เบิ่งพี่น้องหัวที่สามครับบริทายหัวพี่น้องเบิ่งจอยพี่น้องเอ้ยเบิ่งไง นะครับผม
แล้วก็บอทาย
<laughs> ลืมกดกล่องอีกแล้ว <laughs> หัวที่สี่พี่น้องหัวที่สี่ โอ้
ทะลุไปหันอยู่ว่าจักบ่อย
หัวที่สี่เห็นแล้ว
เนี่ยยังบ่เห็นจักหัวเลย แสดงว่ามันบ่มาทางเนี่ย มันบ่ทางน้ำใจเขาเจ้าคนบ่ไปโอ้เขาเจ้าบ่คนไปเนาะ
แม่นครับ
มันก็สอบบอล
หัวที่สี่เงานี้เห็นแล้ว
โอ้ย หัวใหญ่บ่
หัวงามอยู่ดีแม่
หัวที่สาม หัวที่สามที่สี่งามบ่
นี่ดีแม่
เออ งามงามงาม
กอไผ่เดียวกันพี่น้อง กอไผ่เดียวกันแม่เพิ่นกำลังเอาเพิ่นว่า แม่เราสิงัดขึ้นพี่น้อง หัวงามบ่แม่
ยังไม่เห็น
เห็นแต่ติงมันวะแต่บ่ทันได้เห็นหัว
จริงไงอยู่ดิ หัวบักใหญ่นี่เด้อทอกกรุงเทพนี่เด้อ
<laughs> ท่อของเพี้ยนกินเมือดหมู่บ้าน ส่วนสิพ่อหัว
โอ้ย ยัง
ใหญ่ๆสิบ่อัน คือกระหอกดอนนี่บ่ <laughs> มันผิดแปลก มันแซงหัวใหญ่ซ้ำของเพี้ยน
คนที่มาเบิ่งเบิดบานพี่น้อง
ง้อ
หัวใหญ่หลาย โอ้ยสิได้ดีบ่เนาะ
แม่เห็นหัวมันไป
ยัง
อ๋อก็สิอยู่เลิกแท้
จัก อันนั้นมันแตกออกแล้ว อหย่างหลักคือเลิกจะบ่อย เฮ้ยเฮ้ย เอา
พี่น้องติงหนึ่งครับผม
ไป
ยังไม่
ไป
ซับบ่
อิหยังล่ะบอยมันคือมาเป็นแบบนี้บอย
โอ้เห็นแล้วครับพี่น้อง
ไป
อีหยังแม่
สัก
เนี่ย โอ้ยเห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยโรงเรียนกิ่ง
ไว้
อุ้ยวันนี้งามอยู่พี่น้องผม
ข้างสูงดิลูก
มันขึ้นยังเทิงบ่
อือ
อันติ้งนั่นแม่นอยู่บ่บัดนี้
บ่
บัดนี้ไปพ่ออันไหม
เออ
โอ้ย
ลาบอยบอยลาบอย
ปาดแม่ลูกก็ได้คือกันพุ่นน่ะ
อืม
เมืองแม่เพิ่นได้แล้วครับ
เอาน้ำมา
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องหัวงามๆพี่น้อง
งามสุดยอด
เบิ่งมันบาบ่อยหัวที่ห้าเด้อครับผมพี่น้องนี่หัวนี่ นะครับ
เอาโหลดเอาหัวเดียวโอ้อันแกเดียวนี่มันพอกิโลลูกเนี่ยโหลด
หัวที่ห้าเลย พี่น้องมึงมันหัวนี่ครับ ในเหงาไฟนะผมพี่น้องค่อยๆย่อพี่น้องผม เอาอย่า
ขยะอักคีค่ะ
หัวงามงามพี่น้อง ซ้ำกันหมดเลยพี่น้อง งาน ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วครับ อึ๊บนี่ พูดนะครับ พี่น้อง เบิ่งหัวมันครับ เป็นอยู่ในเงาไผ่ครับ โอ้พี่น้องอีกหัวหนึ่งข้างในพูนพี่น้อง เดี๋ยวมาเร็วหัวหนึ่งครับเดี๋ยวข้างหัวหนึ่งครับ สงสัยหัวนี้ เขาจะหมุนแน่นอน ออกมาแล้ว <laughs> เบิ่งพี่น้องผม อีหยังก็แม่
มันไกลมาก
ครับหัวงามอยู่พี่น้อง อู้ยหัวนี่งามงามพี่น้อง นะครับ หัวหน่อยๆพี่น้องเบาครับผมเขาของเก่า ยังไม่เห็น เห็นแล้วครับหัวหน่อยๆเอาป้อ เป็นหนึ่งโอมเหรียญพี่น้อง ฮะ ก็ได้หัวใหญ่แต่อา ครับ
มันบ่ทับเป็นบ่ได้บ่ห้อง
<laughs>
เออก็เห็นอยู่กันละ
สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เพิ่งมา
กำลังพอเอาอยู่บ่
เอา
พอดี
โอ้คือลงถึกหมองได้
บ่มันเป็นเจ้าดากนี่บ่ มันดากรุดหรอบ่
มันกลมๆเลยแล้วว่ะ
บ่
แต่เขาก็จะไปไว้ใจมันเห็นบ่ว่ากลมมันก็บ่กลม งามอยู่ครับ
นี่ มันมาสิทาง ขี่มาแต่ทาง
โอ้พี่น้อง มึงบ่อยขุดปินละงางออกมาพี่น้องผม อีกหัวหนึ่งครับ โอ้พี่น้อง เกือบเอาเสียมเจาะลงอีกพี่น้องโอ้ย โอ้โห โฮโฮ ได้แล้วครับ คุณพี่น้อง กิโลหนึ่งครับผม <laughs>
ปีนเขาเจ้าว่าไง
ป้าพี่น้องหัวนี่ พี่น้องเมืองมันพี่ห้อยดินครับ
มันนอนดูสิครับ
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องมันค่าเงาใหม่ครับ พี่ห้อยดินเห็นอีกแล้วครับหัวหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย <laughs> เจ้าสับบ่น่ะ
แม่น
โอ้ย
มันนอนบ่
งัดโลดอายน่ะงัดขึ้นเทิง งัดเอาหอมันก่อน
อ๋อมันขาดว่าบ่
อ๋อคือขาด
อ๋อมันคือเป็นจังซี่
พุ่นงัดเอาเงามันขึ้นมาออกมา เออ โอ้ย โอ้ ก็ได้อมอยู่พี่น้อง พูนพี่น้องหัวหนึ่ง หัวนี้หัวบักใจเลยพี่น้องผม คุณน่ะพี่น้อง อันนี้ โอ้บอกพี่น้องตรงๆอันตัวนี้คือมันนอนที่พี่น้องนี่ มันนอนครับนี่คนที่นอนลาบไปน้ำพื้นจังซี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ผมพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่มันนอนเพิ่นสินอนไปน้ำพื้นจังซี่ครับผม นี่เป็นติ่งเพิ่นคือกันครับนี่มาบ่ซับออกนี่ครับ ไอ้มาเบิ่งมันนอนตัวนี้ไอ้ มันนอนมันจะสมชื่อว่านอนอีดีพี่น้องนอนไปน้ำ ดินน้ำข้านเพิ่นครับ อันนี้จะแม่นมันแซงครับติ่งนี่ว่าบ่อยก้นเราครับนี่ กวนนี่ครับมันแซง อยู่ทั้งกันครับ อันนี้ว่าบ่อยสิก้นเป็นหนึ่งแซ่บๆพี่น้อง นั่น คุณพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ครับ มันแซงสองติ่งหนึ่งลงตรงนี้มันจะมีหัวไหมเอ่ยเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม จักแมนบ่แมนได้พี่น้องเอ่ย โอ้ นึกว่ามันแมน ไม่ใช่ มันไม่ใช่อ่ะ โอ้นี่กับบ่แมนโอ้คุณตัวดาว มันแซงพี่ มันแซง ก็ไปไกลใช่ปะเนี่ย ครับ หนึ่งหัวหนึ่งหัวนภัสครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ถึงมาหอดครับ
ต้องมาว่าบ่มาดอกคุณพ่อ
ต่อมา
ข้าแต่ปลาซุ่ม
ออกเวรก่อนเวลาได้นี่ ออกเวรก่อนเวลาได้หอดเที่ยงอยู่ขาโมงก็มาเลย
เขายังว่าเด็กเส้นนี่ เพราะว่าเด็กเส้นมายามได้ก็ได้เนาะ
จีนีคนสวย
อะไรจ้า สวัสดีจ้าเขาตะบ้าหอด ไปเขาเวรมือนี้ไม่เวรมีกรรม เวรมีกรรม มาสิบ่มาดอกคิดหอดบ้าวบ่อย
รู้สึกตา
กระต้าข่อยไปด้วย
บ่ โอ้ยพี่น้องเพิ่นคือได้หัวใหญ่แท้
คนนึกว่าเจ้าถือกระตาผิด
บุราปืด
ใส่บ่
อันนี้มันยังนี่
เต็มตาล่ะ เอาอยู่ใส่ผ้าแปลวเนี่ย
นี่เอาพ่อเมียน มันบอกว่า
ทำไมว่าเขาก็ไปสิ บ่ทันเขาก็ไปบ่ทันได้ไปว่าซั่นดอก
ฮะ
มาก็เลยคือหัวเธอน่ะ เสียไง มันเสียมันหน่อยเนาะ
เอองัดงัดงัดเบิ่งหัวแย่แล้วสิกลับไปหา
อันนี้ก็จะหัวหน่อย
มันทันได้เห็นอยู่ เห็นแล้วบ่บ่อย
เห็นติ่งหนึ่งครับติ่งหนึ่งกับขั้นน้อยๆแล้วมันสิมีหัวให้ผมบ่เนี่ย
ก็ใช่มันใช่ได้ข้างหนึ่งหัวแบบไง หืม นี่จะมา เจ้าคือขุดจอกจอกแจ๊กนี่
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องหัวมัน
ว่าคนพากันแห่ตึงตึงไหนมา
คุณยายภัยคุณยายเกิดขาดครับกับคุณยาย คุณแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ อยากก่อนแม่นิดบ่
เออ
แม่กีด
คิดแม่นิด
ครับ อยู่นำกัน 3-4 คน
จ้า โม ไปใส่ว่า
จะคืนขมต้นไม้แล้ว
แล้วมันเฮาไปหา
ปาด มันจังใดก็สมหัวใหญ่ฮะ
เรื่องตาเป็นไงล่ะ
อีแม่ได้หัวใหญ่บ่
ตายายคิด
ปาดอีแม่ขึ้นได้หลายแท้
ตาดีหลาย
คุณน่ะ หัวมันม่น เหมือนมึงกึ่งเลย
มาที่ละมานั่ง
ปาด
จะนั่งไหน
สางมาแต่พุ่นบ่นี่
แม่นั่งเต้นนี่
เก่งบ่
ปื๊ด
เอา มาที่ละมานั่งนี่ก็ได้นี่ลูกนี่
อันนี้ของแม่นิดครับ โอ้ย
แล้วเฮาลูกน้ำอยู่
หัวมันปาดกระตาไผนี่
ใช่
ยายคิด
ตายายจิตค่ะ
ปา ด
แต่ว่ากระสาบมันอยู่หากไม่
อุ้ย
มังหมอเห็น
คือได้หลายเถอะอีแม่
จักแล้วเนาะมันคือหอดว่าจักบ่ได้มาหลายมื้อ
ไม่ได้มาหลายมือมันขึ้นหอดพอ
ว่ามันกระตะว่ามันขอ
บอยครับ
ครับพี่น้องสวัสดีครับ
บอยมาหูครับ
นี่กำลังเอานี่พี่ฮอดิน ได้สีก็ได้อยู่ประจากกับยายจ้อย
โอ้
โอ้ย
อุตส่าห์
เบิ่งเนี่ย
ถนอม
ระวังก็ได้หัวน้อยๆหนึ่งพี่น้อง
ไอ้นั่นคือไปไว้เถอะหุ่น
ใช่ล่ะ
สาวไว้พูนไปละหุ่น ตั้งไว้เดี๋ยวที่นั่น
โอ้ย
พอแล้วครับ
โอ้ยบ่มีหัว
นี่ละคนมัน มันสิหัวแล้วมันสิหอย
คนเขาไปเงาไม้ไงหั่นล่ะ
มันห่อหัว
พอได้แล้ว
ที่บ่ได้กินตาสิ่งเด้ ใจเย็นๆนะคะเด้อ หากไม่ละมั้ง กันไว้นี่
ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วค่อยเอา
อ้าวได้แล้วครับ นี่พี่น้องผม เห็นเครือลงโอ้เห็นติ่งลงเฉยๆแต่ไม่รู้ว่ามีหัวหรือเปล่ามาดูน้ำกันครับพี่น้อง <laughs> ท้ออย่างนี้บ่จากเนาะ <laughs> โอ้หมานอยู่พี่น้องครับหมานอยู่ครับ นี่มันจังแมนมันบาวบอยครับ
ยก
ยกอยู่บ่แม่
ยกโอ้ งามอยู่
<laughs>
เบิ่งให้เพิ่นแหน่
โอ้
เอาหยังก็แตบ
โอ้ เมื่อวานนี่ ผมกลมันไปอันนั้นผมนั่งอยู่หิมหนองเนี่ยผมกิ่งตกหนอง
วายน้องใส่
น้องมันแห้งๆเนาะ น้องเนี่ยน้องอันป้าอันนั้นนะแม่ป้าแฝงนะ
นิด
ทีพี่ชี พี่ชี ป้าดหัวงามแท้หน่วยคอไข่ผินพี่น้อง
ไข่ยังละไข่
ไข่ไก่
ไข่
ไข่ไอ้ไม้ ไข่ไอ้ไม้เลย
บ่ซ้ำนี่บ่
แมน
ปานเคยจับนำ
เอาล้อขายอยู่นั่นเดี๋ยวมื้อเช้านี่
ปานเคยไปขายซอยเรา
เอ้า
ขายไข่
ฟังให้มันจบแหน่บ่ทันได้บอกอย่างอยู่ เราขายอยู่มื้อเช้านี่แหม
บ่โอ้
เออเราจับอยู่มื้อเช้านี่ขายซ้ำนี่แหละ
ไป
มันบ่ได้หายากดอกม่วนนี่แล่นหาเราประจำ โอ้ยบอย
หือ
มันหน่อยซับจ้อย
ยายคือจงมันมีหลาย
ซับมันหน่อยบ่เปี้ย
ยาย
ยายสิป้านี่แม่ยายสิ
พี่สีเลยจังหัวใหญ่
จงมันให้แต่จังสีก็คือบ่บอกว่าจงให้โลก จะได้ไปเอา
บอกให้เราก้นเข้ามาหันแล้วก็ลุกซะ
บ่หัวมันไอ้มันนอนน่ะแม่ ที่นี่เราเอาให้ คุณนะพี่น้องหัวงามงามครับ คุณนะครับผมเบิ่งพี่น้องกระตาพี่ห้อยดินครับ เบิ่งพี่ห้อยดินเลยมันหัวบักงามหนึ่งพี่น้อง อุ้ยหัวงามงามพี่น้องผม ใช่ มันพี่นีครับ
คนละรุ่นเลยคนละรุ่น
เพราะว่ามันอยู่ในกอไผ่กอน่ะแท้ๆเลยล่ะ แม่นบ่ชักพี่นี่
คนละรุ่น
แท้ๆละในกอไผ่กอนั่นนะครับ
อะไร
นั่นน่ะสิอยู่ในกอไผ่กอนั่นบ่จัก
อีหยังวะ
นี่เบิ่งได้สองติงนี่โอ้ย จะเป็นอันบ่นี่ จักสิเพิ่นสิใหญ่ยามใด อันนี้มันเดือน3เลยจักหน่อยก็เดือน4เดือน5ตัวสิใหญ่ยามใดเนาะ
มีจอแล้วค่ะคุณ
เออ
มันเดือน10เด็ก
เห็นบ่ล่ะค่ะ
บ่
เห็นฉันคือเห็นอยู่
เห็นจังแนว เห็นแตะบ่าวดินละ
นี่ในกอไผ่ตะหนา
คนอื่นก็บ่เห็นมานั่งน้ำใกล้ๆก็ยังบ่เห็นอยู่
นี่แหละ นี่เขามาเอาเขี้ยเดียวเนี่ย
ป้าดหัวมันบัดไปบ้านเขาอยู่ที่ใด
<coughs> นี่แหละ
หัวยังหัว
เอาคือว่า
เดี๋ยวหัวมันจะ
คือเร็วเร็วแท้
ปากหัวก่อนหัวก่อน
โอ้ยเนาะ
ครับผมพี่น้องครับอาจารย์เพิ่นสิออกเมื่อก่อนครับผม โอ้ใส่ยังไม่อีกบ่เห็นมันมืดมืด
เขาเหอะบ่ค่ะเขาคงสั่นค่ะ
กล่องมันหน่อย
ปาด
โล่โล่เลย นี่ตัวหัวมันหม่นเลย
ได้แบบหลายเลยพี่น้องของอาจอยครับมันครับมื้อนี้
ดินนะ
เพิ่นสิออกเมื่อก่อน
โอ้ยที่โตนสากูหิวกระตามันหนักเด้
เพิ่นมีธุระเพิ่นสิออกไปก่อนแต่ว่าหมู่ออกมาเหมือนแล้วครับ
ถึงอยู่ยาก
ถ่าพี่หัวดินครับผมบ๊ายบายเด้ออาจอยสวัสดีครับส่งมานมือพอกันใหม่สวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ไปบ่เนี่ย
เพิ่นนั่นจังได้หลาย
บ่เงียบผู้หน้าผู้หน้าบ่ผู้
ปั้น
ปาดของพี่หัวดินบ่นี่
บ่
พี่กระพัดก็กำลังได้ที่หัน
โคตรแข็ง
บ่แม่นดอกมีแต่กระเป๋า
แล้วยังบ่ทันเมื่อมาแม่นบ่
มีแต่กระเป๋า
โอ้ย ปลากระป๋อง
ได้ปานนั่นแล้ว
แต่ว่าก็ได้หลายอยู่ผมบ่ซับจักหัวเลย
ได้อยู่
เฮ็ดดีพุ่นโหล
ได้หลายก็ขออยู่แม่ห
อือั
วมันนน
แต่ว่าเขา
อันนี้มาบ่จะเป็นหนึ่งครับพี่น้องเป็นหนึ่งครับ
มันแห้ง นี่ก็หัวหน่อยมันก็
เบิ่งหัวนี่เบ้าดินกับซับพี่น้องหัวปังใหญ่หนึ่งพี่น้อง
โอ้ยงาม
ซับซ้ำก็ได้อยู่
หัวแบบงาม
แต้มปูนเด้อ
ปูนเต็ม
เสียปูนแต้มไว้
แต้มปูนเด้อ
เสียเอาโซ่ไว้จากอาทิตย์หนึ่ง
ปูนแต้มไว้นี่ที่ว่าดำบ่หยังมันสิเป็นขาวๆอยู่แต่หนามันหำ
อืม
หนาปูน
นี่
มันก็ขาว
ไหนเนี่ยไหนเนี่ย
ครับผมพี่น้องครับ
เอาใส่ได้ค่ะ
วันนี้กะสี่ขอสรุปผลงานครับออกไปแล้วสองคนครับ ออกไปแล้วสองคนแม่กิดบ่
แม่กิ๊กกับแม่จอย
แม่กิดกับแม่จอยกับอาจอยครับเพิ่นออกเมื่อแล้วครับเห
แต่ก็อยู่ข้างใน อยู่ข้างในอีกสอง
ลือนภัสกับ พี่นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ ถ่านั่งถ่าเพิ่นครับผมมีผลงานแต่ละคนนี่ก็ตาเบ้าดินครับ ของคุณยายพายเสื้อมากระแรงคาน ของแม่นิดครับ อันนี้ของบ้าบอยบ่ให้เบิ่งดอกพี่น้อง <laughs> อายเพิ่น
ใส่ถุงเหลือแล้ว
อันนี้ของพี่สีครับ อันนี้ของคุณยายครับใส่ถุงเรียบร้อยคาดเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง
มัน เหนียว
ครับ
หนึ่งคือมันแป้งเลย
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณ ความหักความแพงของพี่ของน้องครับของแม่แม่พี่พี่นาดาทุกคนครับ
เหนียวนุ่ม นิ่ม มันเหนียวตก
ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ต่างแดน
บ่จับขา
พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยน้ำเด้อครับผมที่ให้กำลังใจครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบ้าบอยกะขอไว้สำนีก่อนครับที่ออกเมื่อกับ
เอา
ทีมงานก่อนเด้อครับผมขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บค่ะ
เป็นกวงสิวะ
ทำแบบน่ารักน่ารักดิ ทำแบบน่ารักน่ารัก
จอนจอน
<laughs>